ณเมืองฮาเตียน จังหวัดเกียนซังนะคะ ซึ่งอยู่ตรงจุดตะวันตกเฉียงใต้สุดของเวียดนามเลย ตอนนี้มีภาพหนึ่งที่ถ้าใครเห็นผ่านดาวเทียมนี่ต้องสงสัยแน่ ๆ ค่ะ คือมันมีแหลมดินที่กำลังถูกถมยื่นออกไปในทะเลแบบตรงๆเลย เหมือนมีคนกำลังวาดเส้นตรงลงบนผืนน้ำนะคะ ล่าสุดนี่ก็ยาวไปกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เมตรแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งภาพแบบนี้มันทำให้เกิดคำถามเยอะมากเลยนะ หลายคนก็เดากันไปต่างๆ นานา ว่าเวียดนามกำลังจะทำอะไรกันแน่ เอ่อกำลังจะสร้างเขื่อนเหรอ หรือว่าจะสร้างถนนไปเกาะไหนสักเกาะ เพราะดูแล้วมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับชื่อเมืองฮาเตียนเท่าไหร่ อยากให้ลองนึกภาพตามนะคะว่า เป็นเมืองชายแดนเล็กๆ แต่ว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์สูงมาก เคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญในอดีต แต่ปัจจุบันก็อาจจะดูเงียบๆไปบ้างเมื่อเทียบกับเมืองใหญ่อื่นๆ แต่ภาพการถมดิน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะพลิกโฉมเมืองชายแดนแห่งนี้ไปตลอดกาลเลย
แล้วมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในระดับเมืองด้วยนะครับ แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นแรกเลยของแผนการระดับชาติ ที่จะส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งอ่าวไทย วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึก โดยอ้างอิงจากข้อมูลทั้งแผนแม่บทของรัฐบาลเวียดนามเอง รายงานความคืบหน้าโครงการ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ เพื่อมาประติดประต่อภาพทั้งหมดเนี้ยเข้าด้วยกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากสิ่งที่เห็นกันอยู่ตรงหน้าก่อนเลย ถนนที่กำลังถมกันอยู่นี่ ตกลงแล้วมันคือโครงการอะไรกันแน่คะ
เอาตามเอกสารทางการเลยนะครับ โครงการนี้มีชื่อว่า ถนนเชื่อมต่อจากทางหลวงหมายเลข แปดสิบ ไปยังท่าเรืออเนกประสงค์ฮาเตียน ความยาวทั้งหมดตามแผนก็คือ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ใช้งบประมาณราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านล้านดง เป้าหมายก็ตรงตามชื่อเลยครับ คือเพื่อสร้างเส้นทางขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ ที่จะรองรับเรือขนาด ห้าพัน ตันได้
เดี๋ยวนะคะ พอได้ยินแบบนี้แล้วมันก็มีเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยสิคะ เพราะภาพที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ พูดถึงสะพาน เจ็ด กิโลเมตรที่จะไปเกาะโจรสลัด หรือว่าเกาะเตียนไฮกันทั้งนั้นเลย แสดงว่าข้อมูลนั้นผิดทั้งหมดเลยเหรอคะ
ผิดทั้งหมดเลยครับ นั่นคือความเข้าใจผิดประเด็นแรกเลย คือระยะทางจริงจากแผ่นดินใหญ่ไปเกาะเตียนไฮเนี่ยเกือบ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ไม่ใช่ เจ็ด กิโลเมตร การสร้างสะพานข้างทะเลระยะทางขนาดนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็ยังมีความสับสนอีกอย่างกับโครงการ เค เอ็น Paradise ที่คำราน
อ๋อ ที่มีตัวเลข สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรเหมือนกัน
ใช่ครับ แต่โครงการนั้นน่ะคือความยาวของชายหาด ไม่ใช่ถนนถมทะเล คนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
โอเค ชัดเจนเลยค่ะ การทำความเข้าใจข้อเท็จจริงพื้นฐานให้ถูกนี่สำคัญจริง ๆ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะวิเคราะห์ภาพใหญ่ผิดไปเลย แต่ก็น่าคิดนะคะว่าถ้าถนน สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรนี้เป็นแค่ทางไปท่าเรือ ทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองขนาดนี้ล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือหัวใจของเรื่องนี้เลย เพราะความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเอง แต่อยู่ที่ว่ามันจะนำไปสู่อะไรต่างหาก และคำตอบทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในเอกสารชิ้นสำคัญ ที่เพิ่งได้รับการอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีเวียดนามไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองครับ
เอกสารอะไรเหรอคะ
มันคือแผนแม่บทพัฒนาเมืองและเขตเศรษฐกิจประตูชายแดนฮาเทียนถึงปี สองพันสี่สิบ ครับ ในแผนนี้แหละที่เปิดเผยภาพอนาคตทั้งหมดของฮาเทียน ซึ่งมันใหญ่โตกว่าเรื่องถนนไปท่าเรือหลายสิบเท่าตัวเลย เพราะมันคือแผนการถมทะเลเพื่อสร้างเกาะเทียมและเมืองใหม่ทั้งหมด ด้วยพื้นที่รวมกันมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม เฮกตาร์
หมื่นหนึ่งพันเฮกตาร์ เดี๋ยวค่ะ ตัวเลขมันใหญ่จนจินตนาการไม่ถูกเลย พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมคะว่ามันมโหฬารขนาดไหน
เอาแบบนี้แล้วกันครับ ถ้าใครเคยไปโฮจิมินห์ซิตี้แล้วทึ่งกับความใหญ่โตของเขตเมืองใหม่ ถูเทียม โครงการที่ฮาเทียนนี้ใหญ่กว่าถูเทียมถึง สิบเจ็ด เท่า
สิบเจ็ด เท่า
ใช่ครับ หรือถ้าเทียบกับโครงการถมทะเลซีจุนเยอ ที่เคยเป็นข่าวใหญ่ในเวียดนามเหมือนกัน โครงการนี้ก็ยังใหญ่กว่าถึง สี่ เท่า มันคือการสร้างแผ่นดินใหม่ขึ้นมาจากทะเลอย่างแท้จริงเลย
พอฟังแบบนี้แล้วภาพของถนน สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรในหัวดิฉันเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ถนนแล้ว แต่มันคือ
มันคือเสาเข็มโครงสร้างพื้นฐานต้นแรก หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้นก็คือ เส้นเลือดใหญ่เส้นแรก ที่จะลำเลียงทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเครื่องจักรวัสดุก่อสร้าง แรงงานจากแผ่นดินใหญ่เข้าไปยังแผ่นดินใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ดิน สี่ร้อยห้าสิบ เมตรแรกที่ถมลงไปนั่นแหละครับ คือพื้นที่ตารางเมตรแรก ๆ ของมหานครแห่งใหม่นี้
สุดยอดเลย แล้วมันก็ตอบคำถามเรื่องเกาะเตียนไฮหรือเกาะโจรสลัดด้วยสิคะ แสดงว่าแผนที่จะเชื่อมเกาะนี้เป็นเรื่องจริง แต่ไม่ใช่วิธีสร้างสะพาน
ถูกต้องครับ แผนการเชื่อมต่อเป็นเรื่องจริง แต่เขาจะใช้วิธีถมทะเลออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแผ่นดินใหม่ที่สร้างขึ้นไป บรรจบกับเกาะเตียนไฮทำให้เกาะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชายฝั่งเมืองใหม่ไปเลย ไม่ต้องสร้างสะพานข้ามทะเล ยี่สิบแปด กิโลเมตรให้วุ่นวายครับ
พอเห็นภาพความใหญ่โตขนาดนี้แล้ว คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ เขาจะเอาที่ดินมหาศาลขนาดนี้ไปทำอะไรกันแน่คะ มันต้องไม่ใช่แค่เมืองที่อยู่อาศัยธรรมดาแน่ๆ
แน่นอนครับ เป้าหมายหลักที่ระบุไว้ในแผนแม่บทชัดเจนมากคือการสร้างศูนย์กลางโลจิสติกส์หลายรูปแบบ หรือที่เรียกกันว่า Multimodal Logistics Hub
Multimodal Logistics Hub คำนี้อาจจะฟังดูเทคนิคไปหน่อย อธิบายง่ายๆ คืออะไรคะ
พูดง่ายๆก็คือ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าแบบครบวงจรเลยครับ ของที่มาทางรถบรรทุกจากทั่วประเทศ หรือจากกัมพูชาก็มาลงที่นี่ แล้วย้ายขึ้นเรือเพื่อส่งออกไปทะเล หรือของที่มาทางเรือจากต่างประเทศ ก็มาลงที่ท่าเรือใหม่แห่งนี้ แล้วกระจายต่อไปทั่วภูมิภาคทางบกได้อย่างรวดเร็ว มันคือจุดเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบระหว่างการขนส่งทางบกกับทางทะเลนั่นเอง
แล้วทำไมต้องเป็นฮาเทียนล่ะคะ ทำเลที่ตั้งของมันมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่หรอคะ
ศักยภาพมหาศาลเลยครับ ในทางบกเนี่ย ถนนเส้นนี้จะเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข แปดสิบ แล้วก็ เอ็น วัน ซึ่งเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม และยังเชื่อมตรงไปถึงกัมพูชาได้อีก ส่วนทางทะเลก็มีท่าเรือใหม่ที่รองรับเรือ ห้าพัน ตันได้ มันจึงกลายเป็นประตูสู่ทะเลที่ใกล้ที่สุดสำหรับสินค้าจากภูมิภาคนี้เลยครับ
ที่น่าสนใจคือมันอยู่ใกล้กับเกาะฟูกวกมาก ๆ เลย การเกิดขึ้นของศูนย์กลางแห่งใหม่นี้ จะส่งผลกระทบกับฟูกวกยังไงคะ จะเป็นการแข่งขันกันเองหรือเปล่า
นี่คือจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดเลยครับ มันจะไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเกื้อหนุนกันอย่างสมบูรณ์แบบ จนเกิดเป็นแกนยุทธศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่าฮาเชียนเตียนหายฟูกัวก คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าฟูกัวกเป็นเกาะ แม้จะพัฒนาไปไกลแค่ไหน แต่ก็มีจุดอ่อนเรื่องต้นทุนโลจิสติกส์ที่สูงลิ่ว ทุกอย่างบนเกาะ ทั้งวัสดุก่อสร้างโรงแรมหรู อาหารสด น้ำดื่ม ต้องขนส่งไปทางเรือหรือเครื่องบินทั้งหมด
อ๋อ แปลว่าฮาเตียนจะเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้ฟุกวอกโดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ ฮาเตียนจะกลายเป็นฐานส่งกำลังบำรุงภาคพื้นดินหรือ Back Office ขนาดมหึมาให้กับฟูกุโอก สินค้าต่างๆ จากแหล่งผลิตในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง จะถูกรวบรวมที่ฮาเตียนด้วยต้นทุนที่ถูกกว่ามาก จากนั้นก็ขนส่งต่อไปยังฟูกุโอกในระยะทางสั้นๆ แค่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร มันคือการปลดล็อกศักยภาพของฟูกุโอกอย่างแท้จริงเลย ช่วยลดต้นทุนมหาศาล และทำให้การพัฒนาบนเกาะเป็นไปได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นอีกครับ
มันไม่ได้ส่งผลดีแค่ในเชิงโลจิสติกส์อย่างเดียวแน่ ๆ ในแง่การท่องเที่ยวก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันจะสร้างระบบนิเวศการท่องเที่ยวใหม่ที่ครบวงจรขึ้นมาเลย ลองนึกภาพตามนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเริ่มต้นทริปที่ตัวเมืองเก่าของฮาเตียน สัมผัสวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เมืองชายแดน จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังเมืองใหม่ที่สร้างขึ้นบนเกาะเทียม ซึ่งจะถูกพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการประชุมสัมมนาหรือไมซ์และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการข้ามไปสัมผัสความหรูหราและก็คาสิโนบนเกาะฟูกุโอก มันคือวงจรการท่องเที่ยวที่หลากหลาย และดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันยุ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แต่มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า โครงการระดับนี้มันไม่ได้มีความหมายแค่ในเชิงเศรษฐกิจแน่ ๆ มันต้องมีนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์ซ่อนอยู่ด้วย โดยเฉพาะเมื่อมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา
เป็นประเด็นที่แหลมคมมากครับ เพราะถ้าเราซูมแผนที่ออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้น เราจะเห็นว่าโครงการนี้เกิดขึ้นในบริบทของความเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากในภูมิภาค นั่นก็คือโครงการคลองฟูนันของกัมพูชา ที่ตั้งของโครงการถมทะเลที่หาดเตียนนี้ อยู่ห่างจากปากแม่น้ำที่คาดว่าจะเป็นทางออกของคลองฟูนันแค่ สามสิบ ถึงสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ไกลมาก การสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ยื่นออกไปในทะเลเป็นหมื่นเฮกตาร์แบบนี้ มันต้องส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางทะเลแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ มันจะส่งผลต่อรูปแบบของกระแสน้ำ การไหลเวียนของตะกอน และระบบนิเวศชายฝั่งในบริเวณนั้นอย่างมหาศาล ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมยังพื้นที่ชายฝั่งของกัมพูชาที่อยู่ติดกันด้วย
ดิฉันเห็นบทวิเคราะห์ของไทยชิ้นหนึ่งใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาบอกว่าโครงการเมืองใหม่ที่ฮาเตียน เมื่อรวมกับเกาะฟูกกที่ตั้งขวางอยู่ด้านนอก มันก็เปรียบเสมือนการสร้างประตูปราการเหล็กที่ปิดกั้นเส้นทางออกสู่ทะเลของกัมพูชาผ่านคลองฟูนันเอาไว้โดยปริยาย
เป็นการเปรียบเทียบที่สะท้อนมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ได้ดีมากครับ มันคือการเดินเกมที่สุขุมและหนักแน่นของเวียดนาม คือแทนที่จะออกมาตอบโต้ด้วยคำพูดหรือการทูตที่แข็งกร้าว เขากลับเลือกตอบโต้ด้วยการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จับต้องได้ในดินแดนอธิปไตยของตัวเอง ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจน และจะส่งผลกระทบในระยะยาว มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะเน้นความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง มาสู่ความสัมพันธ์บนพื้นฐานของผลประโยชน์แห่งชาติที่เท่าเทียมกันมากขึ้น
แล้วถ้ามองในมุมของเราบ้างล่ะคะ การเกิดขึ้นของฮับโลจิสติกขนาดมหึมาแห่งใหม่ที่ปลายสุดของอ่าวไทยแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับโครงการ อี อี ซี หรือท่าเรือทางภาคใต้ของเรา
นี่เป็นคำถามสำคัญที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับ การเกิดขึ้นของฮาเตียนในฐานะ Multimodal Logistics Hub จะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับท่าเรือในภาคตะวันออกและภาคใต้ของไทยอย่างแน่นอน โดยเฉพาะการเป็นประตูสู่กัมพูชาและสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ลองนึกภาพดูว่าสินค้าจากกัมพูชาตอนใต้ แทนที่จะต้องวิ่งรถมาเข้าท่าเรือแหลมฉบัง อาจจะเลือกไปออกที่ฮาเตียนซึ่งใกล้กว่ามาก หรือสินค้าจากทั่วโลกที่ต้องการจะเข้าไปยังตลาดเวียดนามตอนใต้ ก็อาจจะเลือกมาลงที่ฮาเตียนแทน มันคือการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้าหรือ trade route ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ประเทศไทยเองก็ต้องปรับตัวและยกระดับความสามารถในการแข่งขันของท่าเรือเราให้สูงขึ้นไปอีกครับ
น่าคิดมากค่ะ กลับมาที่ตัวโครงการอีกครั้ง ด้วยความทะเยอทะยานระดับนี้ มันทำให้คิดไปไกลกว่าเดิมอีกว่า หรือนี่จะแค่เฟสแรก และเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ คือการเชื่อมแผ่นดินใหญ่กับเกาะฟูก๊วกให้ได้โดยสมบูรณ์คะ
มีการวิเคราะห์ฉากทัศน์ในอนาคตที่เป็นไปได้ไว้ สาม รูปแบบครับ ซึ่งแต่ละแบบก็น่าทึ่งทั้งนั้นเลย ฉากทัศน์แรก ซึ่งเป็นไปได้มากที่สุดในระยะ ห้าถึงเจ็ด ปีข้างหน้า คือการถมทะเลให้เสร็จตามแผนเดิมก่อน คือเชื่อมแผ่นดินใหญ่ฮาเตียนเข้ากับเกาะเตียนไฮให้ได้ ระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร เพื่อสร้างฐานที่มั่นและเมืองใหม่ให้เป็นรูปเป็นร่าง
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ฉากทัศน์ที่ สอง ถือเป็นก้าวกระโดดครับ คือหลังจากที่เกาะเตียนไฮเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่แล้ว ก็จะใช้เกาะเตียนไฮเป็นฐานในการสร้างสะพานต่อไปอีกประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร เพื่อข้ามไปยังเกาะฟูโกวก ซึ่งในทางวิศวกรรมจะง่ายและประหยัดกว่าการสร้างสะพาน สี่สิบ กว่ากิโลเมตรจากแผ่นดินใหญ่โดยตรง เพราะได้ลดระยะทางในส่วนที่ยากที่สุดบริเวณใกล้ชายฝั่งไปแล้ว
ส่วนฉากทัศน์สุดท้าย คงเป็นความฝันขั้นสุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฉากทัศน์ที่ สาม คือมหาโครงการในฝัน นั่นคือการสร้างสะพานยาวประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จากแผ่นดินใหญ่ของฮาเตียนตรงไปยังเกาะฟุกวกเลย ซึ่งถ้ามองย้อนไปเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน อาจจะดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเรามองไปที่โครงการสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าที่ยาวถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตร และสร้างสำเร็จไปแล้ว ก็จะเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยในทางวิศวกรรมอีกต่อไป
ทั้งหมดนี้ฟังดูยิ่งใหญ่และมีความเป็นไปได้สูงมาก แต่ดิฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามันจะราบรื่นขนาดนั้นเลยเหรอคะ โครงการถมทะเลขนาดหมื่นกว่าเฮกตาร์นี่ มันต้องมีประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือความท้าทายด้านการเงินบ้างสิคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และนี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้เลย ในแง่สิ่งแวดล้อมเนี่ย การถมทะเลขนาดนี้จะเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศทางทะเลแบบถาวร กระทบต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ แหล่งประมงพื้นบ้าน และอาจทำให้เกิดปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่อื่นได้ ซึ่งเป็นประเด็นที่กลุ่มนักอนุรักษ์ในเวียดนามเองก็แสดงความกังวลอยู่ไม่น้อย ส่วนในแง่การเงิน งบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านล้านดงนั้น เป็นเพียงงบสำหรับถนนเฟสแรกเท่านั้น การจะพัฒนาพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม เฮกตาร์ ต้องใช้งบประมาณอีกมหาศาล ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลเวียดนามต้องอาศัยการลงทุนจากภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศเป็นหลัก ซึ่งก็ต้องดูว่าจะดึงดูดการลงทุนได้ตามเป้าหมายหรือไม่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเกือบ ยี่สิบ นาทีนี้ จะมีจุดเริ่มต้นมาจากการเห็นภาพถ่ายดาวเทียมของแหลมดินเล็ก ๆ ที่ยาวแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แต่มันกลับพาเราไปสำรวจมหาโปรเจกต์ถมทะเลหมื่นกว่าเฮกตาร์ วิสัยทัศน์ ยี่สิบ ปี และเกมการเมืองระหว่างประเทศที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของอ่าวไทยไปตลอดกาลเลย
มันย้ำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่านี่ไม่ใช่แค่การสร้างถนน แต่คือการสร้างแผ่นดินใหม่ เพื่อกำหนดอนาคตทั้งทางเศรษฐกิจ ความมั่นคง และบทบาทของเวียดนามในภูมิภาคนี้ ถนนเส้นนี้จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการลงมือทำเป็นหลักฐานเชิงกายภาพของยุทธศาสตร์ชาติ ที่สุขุมแต่หนักแน่นของเวียดนามครับ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราขบคิดกันต่อ
แน่นอนครับ เมื่อศูนย์กลางเศรษฐกิจและโลจิสติกส์แห่งใหม่ที่ทันสมัยถูกสร้างขึ้นมาจากผืนน้ำทั้งหมด มันย่อมส่งผลกระทบต่อเมืองท่าเก่าแก่ หรือเส้นทางการค้าดั้งเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามที่น่าขบคิดก็คือ ต้นทุนที่มองไม่เห็นของการสร้างศูนย์กลางแห่งใหม่นี้คืออะไร และในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เมืองใดหรือเส้นทางใดที่จะค่อยๆ เลือนหายไปจากแผนที่เศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ครับ